กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมอยู่ผมที่จากช่อง TAKEO นะครับสำหรับวันนี้นะผมจะพาไปดูเรื่องระบบ card collection นะครับผมแล้วก็เป็น stat ที่เราต้องการนะครับผมสำหรับสาย damage กายภาพแบบเราๆนะฮะว่ามีการ์ดชุดไหนน่าสนใจและเหมาะกับเราบ้าง และมันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคนะครับผมสำหรับเรื่องระบบใหม่ที่เข้ามานะครับผมก็เป็นระบบ card collection นะครับผมหรือมันเรียกว่า Dex ก็ได้นะครับผมเป็นชุดการ์ดนะครับผมก็เพื่อนๆก็คงจะเห็นกันแล้วว่าแต่ละเซตเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยนะครับอยู่ที่ขวามือตรงนี้นะก็ผมจะพาไปชมเอฟเฟกต์ที่สายกายภาพหรือว่าสายโจมตีแบบเราๆเนี่ยควรจะหามาไว้นะครับผมแต่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วกันนะครับผมพวกเอฟเฟกต์การ์ดบอสอะไรเงี้ยผมคงไม่ต้องพูดนะครับผมเพราะว่าคงมีผู้เล่นไม่กี่คนนะครับผมหรือว่าสุลต่านเท่านั้นนะที่น่าจะหาได้นะครับผมส่วนผู้เล่นธรรมดาเนี่ยน่าจะการ์ดฟ้าการ์ดม่วงน่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมในความคิดผมนะก็มีตัวไหนที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วเป็นประโยชน์บ้าง ก็จะไป test damage ให้ดูนะครับผมก็ตอนนี้มาดูกันว่ามีเซตไหนที่ผมเล็งไว้นะฮะส่วนเซตอื่นๆเนี่ยมันไม่ตรงสายนะผมก็จะไม่ได้พูดถึงนะครับผมก็ไปเริ่มกันเลยนะสำหรับการ์ดเขียวนะผมมันก็จะมีไม่กี่เซตนะครับผมประมาณนี้นะเซตที่เราสนใจสายกายภาพก็แน่นอนนะครับผมเน้นไปที่ P Attack นะครับผมและเซตเขียวนะซึ่งการ์ดเขียวเนี่ยอย่างที่เห็นนะผู้เล่นส่วนใหญ่ก็น่าจะหามาได้นะจากการเปิดเหรียญต่างๆ แล้วการสุ่มการ์ดนะครับผมสองอันนี้มันจะเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่ม P Attack นะครับผมบวก 5 เหมือนกันเลย แล้วก็เมื่ออัพขั้นเนี่ยจะบวกที่ถ้า 3 ดาวจะบวกที่ 11 นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมซึ่งการ์ดเขียวก็ไม่ค่อยแนะนำนะถ้าไม่มีจริงๆค่อยใช้นะผมซึ่งตอนนี้การ์ดฟ้าผมยังไม่มีเซตที่ 3 นะก็เลยใช้การ์ดเขียวไปก่อนนะครับผมก็เลยใช้เซตการ์ดเขียวไปก่อนนะครับผมหลักๆก็มีแค่ 2 อันบนนะครับผมสำหรับสายกายภาพนะสายเวทก็ข้างล่างลองกดดูก็ได้นะครับผมพวกนี้นะสายเวทสายแท้งต่างๆนะครับผมนี่นะฮะส่วนการ์ดฟ้าที่เราสนใจนะผมก็หลักๆก็จะเป็น stat ที่เพิ่ม Empower นะครับผม Empower คืออะไร Empower ก็คือ buff พิเศษนะครับผมจะเพิ่ม P Attack หรือ M Attack ในแต่ละขั้นขึ้น 50 แต้มนะครับผมเอฟเฟกต์และความสามารถจะเกิดทับซ้อนกันได้หลังจากเกิดต่อเนื่องสูงสุดจะลดลงมา 1 ขั้น ยิ่งเลเวลสูงมากเท่าไหร่ stat มันก็จะหมดเร็วมากเท่านั้นนะครับผมเกิดทับซ้อนได้สูงสุด 25 ขั้นนะครับผมนี่นะฮะมันก็จะมีบอกนะครับผมว่าแต่ละ stat เนี่ยมีระยะเวลาเท่าไหร่นะครับผมดูตามนี้ก็ได้นี่นะฮะเอฟเฟกต์ของ buff พิเศษ ก็ตัวอย่างเช่นก็คือ F buff Empower นี้นะฮะตอนที่มันอยู่ที่ขั้น1เนี่ยมันจะอยู่ที่ 3 วินะครับผมเวลาได้ buff เนี่ยพอขั้น2เนี่ย buff มันจะอยู่แค่ 2 วิขั้น 3 จะอยู่แค่ 1.5 วิขั้น 4 1.2 ขั้น 5 อยู่ที่ 1 วิเนี่ยยิ่ง stack มันเยอะเท่าไหร่นะครับผมระยะเวลา buff มันจะยิ่งน้อยลงนะครับผมใน stack ขั้นนั้นๆนะครับผมซึ่งถ้าเราทำขั้นได้สูงๆมากๆเนี่ยมันจะอยู่ไม่ถึงวินะมันจะอยู่แป๊บเดียวนะครับผมแปลว่า P attack เราอ่ะมันจะแบบแกว่งไปแกว่งมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเราเก็บ stack ได้แบบง่ายๆอ่ะแบบว่าเราตีทีนึงได้ stack 1อันเนี่ยมันก็จะคงที่ประมาณ stack ช่วงระยะประมาณนั้นไว้นะครับอย่างเช่นถ้าโอกาสออก Empower ของเรา 100% เท่ากับเราตีทุกดอกมันจะได้ Empower 1ขั้นใช่ไหมครับถ้าเราตีไปเรื่อย max สูงสุดมันจะอยู่นี่แบบประมาณเนี้ยนะเอาเฉลี่ยกลางๆแล้วกันแบบครึ่งวิอย่างเงี้ยแต่เราก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-19 นะครับผมโดยประมาณนะอันนี้เป็นเชิงทฤษฎีนะครับผมถ้าเราตีออกทุกดอกเลยนะ Empower เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับผมแปลว่าเราจะได้ P attack หรือ M attack มา 50 ก็คูณไปตามขั้นนะครับยิ่งเราทำให้มันออกบ่อยได้มากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยิ่งออกมันก็ยิ่งทำให้ตัวเราเก่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ Empower เนี่ยมันมีเอฟเฟกที่ว่าอย่างอันนี้นะครับผมมันจะติด cooldown นะครับผมมันจะมีเอฟเฟกบางอันที่มันต้องติด cooldown นะก็คืออันนี้อย่างเช่นตัวนี้เลยมันจะเพิ่ม Empower ให้เรา 2 ขั้นก็คือเราได้ P Attack มา 2 ขั้น Empower ก็เป็น P Attack 100 ทุกๆ 37 วิเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะอยู่แค่ 2 วิแต่ cooldown อีก 37 วิเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเซตนี้มันก็เลยไว้เป็นเหมือนกับเซตเสริมนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็ใช้เซตนี้ไปก่อนนะ 37 วิเราได้ 2 stack นะครับผมโอเคอันข้างล่างและเอฟเฟกต่อไปก็จะบอกว่าเราตี monster ทุกขนาดแรงขึ้น 2% ต่อเนื่อง 7 วิก็คือเมื่อ buff นี้ออกนะเราจะได้ Empower 2 ขั้น cooldown อีก 37 วินะครับแล้วก็ตีทุกขนาดแรงขึ้น 2% เป็นเวลา 7 วินะครับผมซึ่งก็อันนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนเซตนี้นะครับผมถ้าเราทำเป็นเอฟเฟกต์3ดาวทุกใบได้เนี่ยมันจะไปเพิ่ม damage แค่ตรงขนาดนะครับผมส่วน Empower ที่เราได้เนี่ย จะ cooldown เท่าเดิมนะ ซึ่งผมมองว่าไม่ต้องไปทำมันนะครับผมสำหรับไอ้3ดาวเนี่ยอันนี้นะอันนี้เป็นเซตแรกนะครับผมส่วนทีเด็ดมันอยู่ที่เซตต่อไปนะครับผมเซตต่อไปจะเป็นเซตนี้นะครับผมอันนี้ผมใส่อยู่นะครับเซตนี้บอกว่าอะไรคือเมื่อเราปล่อย skill ที่ทำให้เกิด P damage ปล่อย skill นะครับผมที่ทำให้เกิด P damage ซึ่ง ในความคิดผมมันน่าจะรวมตีธรรมดาไปด้วยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษสักครู่นะ นี่นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนี่จะเห็นชัดเลยนะ your physical attack have 28% chance ก็คือการโจมตีแบบกายภาพของคุณเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเฉพาะ skill นะครับผมแปลว่า normal attack ก็นับเหมือนกันนะโจมตีกายภาพนะมีโอกาส 28% ที่จะออกที่จะได้ empower 1 stack นะครับผม cooldown แค่ 1 วินะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราตีให้มันออกได้ทุกดอกเนี่ยยิ่งเรามีโอกาสเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมากเท่าไหร่เราก็จะได้ stack empower ได้มากเท่านั้นนะครับแต่ cooldown จะอยู่ที่ 1 วิเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณอ่ะเอาง่ายๆเอาที่ 1 วิแล้วกัน5 stack ต่ำๆมันน่าจะติดอยู่แล้ว5 stack นะครับผมแล้วพอมันถ้าเราตีให้มันออก 100% ได้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะประมาณ 20 แหละเอาเต็มที่นะ15 20เนี่ยแหละนะเพราะว่าหลังๆมันจะออกแค่ครึ่งวิแหละเห็นปะ stack มันจะอยู่แค่ครึ่งวิแต่มัน cooldown ต้องวิหนึ่งนะเราเฉลี่ยไปครึ่งๆนะคิดว่าน่าจะอยู่ที่ 15-20 นะครับผมถ้าไม่ใช่แบบว่าสุลต่านจริงๆนะตีเร็วแบบมากๆหรือว่า มีเอฟเฟกต์อื่นที่มันโอกาสออกเยอะกว่านี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ในเชิงทฤษฎีนะครับผมยังไม่สามารถไป test ให้ดูได้นะในแบบว่า stack สูงๆนะครับผมโอเค เราพูดถึงตรงนี้เรียบร้อย ก็มาดูที่เอฟเฟกต์เมื่ออัพดาวนะครับผมเมื่ออัพดาวเนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่ามันจะทำให้เปอร์เซ็นต์การออกเนี่ย สูงขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราควรจะอัพดาวเซตนี้นะฮะ เซตนี้มันจะทำให้โอกาสจาก 28 ถ้าเราทำขึ้นไป 3 ดาวได้เนี่ย จะเป็น 40% นะครับผมซึ่งถือว่าเยอะนะครึ่งครึ่งเกือบครึ่งอะนะครับผมตี 10 ทีออก 4 ทีนะครับผมแต่ว่า cooldown เนี่ยมันยังคง 1 วิอยู่นะแต่โอกาสที่เราจะได้ stack นี้มาเนี่ยมันมากขึ้นนะครับผมได้1 stack เหมือนเดิมนะแต่โอกาสอยู่ที่ 40% นะครับผมสำหรับ 3 ดาวนะครับผมถ้าเราทำ3ดาวได้ทุกใบนะซึ่งอันเนี้ยเป็นเซตที่ผมกำลังเล็งอยู่นะครับผมแล้วจะพยายามทำให้ได้นะครับผมเพราะโอกาสมันค่อนข้างเยอะนะ 40% เนี่ยสำหรับสีฟ้านะครับผมก็ประมาณนี้นะที่ผมเล็งไว้นะครับผมไปดูสีม่วงกันนะครับผมสีม่วงนะจริงๆเนี่ยเซตพวกเนี่ยมันก็พอจะทำได้นะถ้าเรามีการ์ดอยู่แล้วนะผมพอดีผมขายการ์ดงูดำไปแล้วนะซึ่งตอนนั้นก็เสียดายเหมือนกันนะผมก็ขายไปแล้วมันได้แค่500,000นะมันไม่ได้แบบเหมือนประมูลนะผมประมูลเขาจะแบบราคามันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราเป็นคนขายเนี่ยมันจะได้แค่ประมาณ 500,000นะครับผมซึ่งผมมองว่าไม่คุ้มนะเก็บไว้เองดีกว่านะเวลาได้การ์ดม่วงมานะนอกจากว่าเราต้องการเซตนี้จริงๆนะค่อยขายนะผมแต่สำหรับผมผมคงไม่ขายแล้วนะถ้าผมได้การ์ดม่วงใบอื่นมานะโอเคก็ไปดูที่เซตที่ผมเล็งไว้แล้วกันนะเซตนี้ผมคงไม่เอานะเพราะว่าเนี่ยไอ้พวกที่มันแบบว่าได้มา5 stack แล้วมันติด cooldown นานๆเนี่ยผมไม่สนใจนะมันทำยากด้วยนะครับผม เราไปดูที่เซตนี้ดีกว่านะครับผมเซตที่ผมเล็งไว้ อยู่ไหนเอ่ยเป็นอันนี้นะครับผมที่ผมเล็งไว้นะก็คือแค่ขั้น1เท่านั้นนะครับผมมันก็มีโอกาสที่จะได้ empower 1 stack แต่เปอร์เซ็นต์การติดเนี่ย 55% สังเกตตรงนี้นะครับผม 55% แค่1ดาวหรือว่าเราหามาครบแค่แบบแค่ขั้นแรกนะครับผมมันก็จะได้แล้ว 55% ซึ่งถ้าเราเอาไป combo กับเซตฟ้าเมื่อสักครู่นี้ครับผมถ้าเราทำเซตฟ้านี้ให้มัน3ดาวได้นะนี่นะผมมันจะเป็น 40% บวก 55% เท่ากับ 95% นะครับผม 95% เท่ากับว่าเราโจมตีกายภาพ1ทีเนี่ยมีโอกาส 95% ที่จะได้ Stack Empower นั่นหมายความว่าเราจะได้ Stack Empower เกือบจะทุกดอกนะครับผมเพราะว่า 95 ไม่ได้100นะ ก็เกือบจะทุกดอกเลยนะแต่ว่าถ้าทำดาวขึ้นไปได้อีกเนี่ยซึ่งสำหรับสายอย่างเราๆนะคงทำไม่ได้นะผมมันหายากมากนะการ์ดม่วงนะครับผมหรือเราจะไปประมูลมาก็ได้ถ้าแบบมีงบนะครับผมประมูลมาแล้วทำอันนี้นะแต่ผมไม่แนะนำนะผมว่าขั้นแรกก็เพียงพอแล้วนะ 55% บวกกันนี้ก็ 95 แล้วนะผมเราก็จะได้ Empower เกือบทุกดอกแล้วกันที่โจมตีนะซึ่งเราประเมินไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15-20 นะครับ เพราะว่ามันติด cooldown 1วิไงก็เอาเฉลี่ยแบบกลางๆก็ 15-20 1 stack ได้ P Attack 50 นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้ามัน 15 stack โดยเฉลี่ย เราได้ P Attack มา 750 เหนาะๆนะครับผม ซึ่งเยอะมากๆนะ 750 เนี่ย เทียบกับการแบบไปบิวส่วนต่างๆ นี่ถือว่าเยอะนะครับผม โอเค เราพูดถึงเรื่องการ์ดที่เราสนใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อันนี้เป็นเป้าหมายนะที่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมจะพยายามหาเซตนี้มานะครับผม แล้วก็จะพยายามทำเซตนี้ให้มันเป็น 3 ดาวนะ อันนี้คือเป้าหมายเรื่องการ์ดคอลเลกชันของผมนะครับผม ในส่วนต่อไปผมจะไป test stack Empower ให้ดูนะ ว่ามันแสดงผลยังไงนะครับผมขอถอดสัตว์เลี้ยงหน่อยนะ ผมไม่อยากได้ buff สัตว์เลี้ยงนะครับผม ตอนนี้นะผมจะเห็นว่า buff มันไม่มีนะ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมใช้เซต Empower อยู่นะ ผมจะตีมันเลย มันแสดงผลยังไงจะได้ไปดูนะครับผม Empower ตอนนี้ stack อยู่ที่ ตอนนี้ damage นะครับผมอยู่ที่ประมาณนี้นะ รวม buff ต่างๆ เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมานะครับผมประมาณนี้ แล้วดูนะครับ Empower ของผมนะ ณ ปัจจุบันผมจะอยู่ที่ประมาณ 5 นะ ไม่เกิน 6 เนี่ย ถ้าปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆเนี่ย ของผมจะอยู่ที่ประมาณ 5 stack นะครับผม จริงๆเฉลี่ยผมว่าผมจะอยู่ที่ 3ซะส่วนใหญ่นะ ไอ้5กับ 6 เนี่ย นานๆทีนะผม ถ้ามันได้ buff ที่มันบวก Empower 2 มาเนี่ย ผมก็จะได้ไปที่ 5 stack นะครับผม ประมาณนี้นะ stack Empower Attack เราก็จะแกว่งๆนิดนึง เนี่ยบวกบวกลบลบๆนะ50ทีละ50ทีละ100แล้วแต่ stack ที่เราได้นะเนี่ย ประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับเรื่อง Empower เรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปดู Damage ผมจะ test Damage ให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมจะ test Damage ให้ดูนะ ว่าตอนมี Stack Empower กับไม่มีเนี่ย มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ผมขอถอดเซตทั้งหมดออกเลยนะ อันนี้ผมไม่มี Empower แล้วนะครับผม จะ test เลยด้วยความรวดเร็วนะ 30 วิ3รอบครับผม โอเค เรียบร้อยนะผม เดี๋ยวผมจะใส่ Set Empower เข้าไปนะ ตอนนี้มันจะมีโอกาสแค่ 28%นะ ซึ่งถือว่าน้อยนะครับผม แล้วก็จะได้อันนี้มาอีกทุกๆ 37 วิจะได้ Empower อีก 2 stack นะครับผม โดยเฉลี่ยของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3 วิ เอ้ย 3 stack นะครับผม ณ ตอนนี้นะ เดี๋ยวในอนาคตก็คงจะเพิ่มแหละ ถ้าเราทำได้หลาย ๆ ดาวมากขึ้นนะครับผมไปดู damage กัน โอเคเรียบร้อยนะผมทำการ test เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวขอออกก่อนก็มาสรุปกันนะผมสำหรับตัวละครผมนะหลังจากใส่ Empower ไป 2 ช่องนะครับผมก็คือช่องนี้แล้วก็ ช่องนี้ที่เพิ่มโอกาสออกนะครับผม damage เพิ่มมาเรียกได้ว่าน้อยมากนะครับผมอาจจะแค่ 1% เท่านั้นนะครับหรือไม่ถึงด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยมันยังค่อนข้างน้อยอยู่นะอยู่ที่ 28% นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเป้าหมายของผมก็คือจะไปทำเซตม่วงเซตนี้นะครับผมโดยเอาทรัพยากรเนี่ยไปฟาร์มการ์ดนะว่าผมคิดว่ามันน่าจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์ละ1อันนะครับผม อาทิตย์ละใบนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นการ์ดม่วงระดับน่าจะระดับกลางไม่ใช่ระดับสูงสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูก่อนนะมันดูยังไงวะ ดูที่ตรงนี้นะครับผมถ้าการ์ดม่วงระดับสูงเนี่ยมันจะอยู่ที่ 5,000 เหรียญนะครับในการแลกนะในอันนี้ดูในตู้สุ่มการ์ดนะครับผมอันเนี้ยมันเป็นการ์ดม่วงระดับกลางนะมันจะอยู่ที่ 2,500 นะครับผมดูจากนี้นะครึ่งหนึ่งนะครับผมเนี่ยพวกงูดำหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นการ์ดม่วงระดับกลางนะซึ่งโอกาสที่จะได้การ์ดมันเนี่ยถ้าเราใช้ทรัพยากรทั้งหมดในการฟาร์มมันเนี่ยจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หรืออาทิตย์หน่อยๆนะครับผมในทางทฤษฎีนะครับผมถ้าเราดวงดีได้มาก่อนก็โชคดีไปนะครับผมแต่ว่าโดยเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่อาทิตย์นึงนะแต่เราจะสูญเสียการฟาร์มเลเวลไป1อาทิตย์นะครับผมก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะว่าอยากได้อะไรมากกว่านะส่วนตัวผมเพื่อคอนเทนต์นะครับผมจะไปฟาร์มการ์ดมาทดลองให้เพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าผมทำการ์ดฟ้าขึ้นไปเนี่ยมันทำง่ายกว่าก็จริงแต่ว่าถ้ามัน1ดาวทั้งหมดเนี่ยมันก็ได้เพิ่มมาแค่ 4% นะครับหรือทำจนตันเลย3ดาวทั้งหมดเนี่ยมัน หาง่ายหรือซื้อได้เนี่ยมันก็เพิ่มมาแค่ 12% เท่านั้นนะซึ่งผมเอาเวลาไปทำการ์ดม่วงใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งหรือ2เดือนเนี่ยแต่จริงๆการ์ดคลาส3มันจะมาแล้วนะผมก็คิดว่าคงเอาไปทำอันนี้จะดีกว่านะเพิ่มมา 55% จาก 12% ยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่เราจะเสียเวลาฟาร์มเลเวลแล้วก็อาจจะเสียโอกาสอื่นๆไปนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมแล้วก็มา test ให้ดูนะว่ามัน work แค่ไหนนะเพราะสุดท้ายแล้วตัวละครที่เก่งขึ้นมาก็ตัวผมอยู่ดีนะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ได้ให้เร็วที่สุดนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะสรุปก็คือถ้ามีงบไม่มากหรือว่าเป็นสายฟรีแบบผมเนี่ยก็พยายามเล็งไปที่เซตนี้นะครับผมที่เพิ่มโอกาสออกเยอะๆเนี่ย 55% แล้วก็ combo กับเซตนี้ผมไม่ห่วงเท่าไหร่เพราะมันหาไม่ยากนะเนี่ยผมก็หามาได้นะครับผมแต่ว่าเซตนี้จำเป็นต้องให้ได้3ดาวนะแต่ให้ไปทำการ์ดม่วงไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็การ์ดนี้ ทำขั้นแรกไว้ก่อน แล้วค่อยมาทยอยทำ3ดาวทีหลังนะครับผมถ้าอย่างของผมเนี่ยถ้าผมได้การ์ดม่วงรวมกับเซตนี้ขั้นแรกก็จะอยู่ที่ 83% แล้วนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 83% แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปทำไต่ดาวอีกทีหนึ่งนะครับผมก็โอกาสออกแทบจะ100แล้วก็ประมาณนี้นะผมส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะถ้าเราหาม่วงได้แล้วผมจะถอด การ์ดเขียวออกนะเพราะมันบวกน้อยนะหรือระหว่างนั้นผมอาจจะไปเซตที่มันเพิ่ม P Attack อยู่นะเซตนี้นะผมถ้าผมดึงมาได้นะเพราะอันนี้ก็ P Attack 50นะอาจจะใส่นี้ไปก่อนแล้วพอได้ม่วงมาก็อาจจะสลับเอานี้ออกนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะสำหรับสายงบน้อยหรือว่าสายฟรีแบบผมนะครับก่อนจากกันไปนะผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ